สวัสดีครับทุกคน ผม BIGTOS ขอต้อนรับสู่ช่วง BIGTOS แกะกล่องกับเกม 007 Blood Stone ก็เป็นเกม James Bond นะครับบน PS3 ที่ผมอยากได้มานานมากแล้ว อันนี้ก็เป็นเกมแผ่นมือหนึ่งเลยนะ อันนี้ผมหาเจอมือหนึ่งถือว่าโอ้โหหายากมากครับเกมนี้ แต่ว่าเกมนี้เป็นของโซนสองนะครับเป็นโซนญี่ปุ่น ผมไม่รู้ว่าตัวเกมมันจะมีภาษาอังกฤษด้วยไหมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ มา มาแกะกันเลยดีกว่า โอ้โห มือหนึ่ง แต่ฟิงขาดนิดนึงครับ ไม่เป็นไร รับได้อยู่ ว้าว นี่ครับผู้พัฒนา Activision และ Square Enix ว้า อืมอุ้ย มีแผ่นอย่างเงา เห็นไหมมีมีสเก็ตด้วยมีสเก็ตตัวแผ่นด้วยไหมอ๋อ อะไรอ่ะ ขออภัยนะครับมันเป็นโค้ดเกมนะครับ ผมไม่ขอไม่เปิดดูกันแล้วกันนะ โอเค มาดูคู่มือกันดีกว่า ก็เป็นเกมแนวแบบแอคชั่นนะครับตะลุยด่าน อืม นี่ก็เป็นแบบเหมือนจะเป็นแบบปุ่มต่างๆเนาะ ไม่รู้อะไรเลยครับภาษาญี่ปุ่น <laughs> ผมไม่เก่งญี่ปุ่นเลยนะ อังกฤษก็แทบไม่เก่งมาแล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นต่างๆเนาะ ผมก็ไม่รู้นะ ว่าเล่นยังไง เดี๋ยวค่อยไปเล่นรถสดเอาครับ ไม่เป็นไร อืม อันนี้เป็นระบบต่างๆของเกมเนาะ คู่มือน้อยมากเลย เนี่ยจบแล้ว โอ้ สำหรับผมก็เป็นเกมที่ผมอยากได้มานานมากนะครับ ผมเคยเล่นเกมเนี่ยบน พี ซี เถื่อนในสมัยก่อนนะ ผมก็เลยอยากจะชดใช้บาปของผมในการหาเกมนี้มาเล่น ซึ่งผมหาเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วไม่เจอครับ ผมไปเจอในที่ Amazon แต่ราคามันสูงเวอร์เกินไป ผมก็เลยแบบว่า เฮ้ย นั้นยังไม่ต้องซื้อเลยกันนะ ผมไปเจอใน Shopee เลยฝากเพื่อนซื้อให้หน่อย เป็นมือหนึ่งเลย ผมก็เลยอ่ะสอยมาเลยครับ เพื่อเป็นการไถ่บาปของผมที่ผมเคยโหลดเถื่อนเกมนี้มา เพราะตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเถื่อนอะไรแท้ไง ตอนนี้ก็รู้ว่าอะไรแท้อะไรเถื่อนแล้วครับ ก็เลยอยากจะสนับสนุนแล้วก็ไถ่บาปที่ผมเคยทำไป เนาะ ถือว่าว่ากันไม่ได้แหละ คนเราก็ต้องแบบเออ อาจจะต้องเรียนรู้หน่อย ถ้าจำไม่ผิด ศูนย์ศูนย์เจ็ดพันเนี่ยมันไม่มีในหนังนะครับ มันเป็นเวอร์ชันที่เขาทำกันเองขึ้นมา แต่ก็เป็น James Bond หนึ่งที่ผมคิดว่า gameplay สนุกมาก ภาคแรกที่ผมเล่นคือภาคอะไรนะ Quantum of Solace นะครับ แล้วก็ภาคสองคือภาคนี้ครับ Blood Stone ถึงจะบอกผมชอบ James Bond แต่ผมเป็นคนที่ เล่นเกม James Bond น้อยมาก แล้วก็ดูหนังน้อยมากนะ เอาจริงๆ แต่ตอนนี้ก็ได้ซื้อมาแล้วครับ เป็นการไถ่บาปของผมที่ผมได้ดับหนุนเกมนี้มา เนาะผมอยากหาเวอร์ชันฟรีฟรีของแท้มาเล่นด้วยแต่มันหาไม่ได้แล้วครับเพราะมันผมไม่ได้อยู่ในช่วงที่แบบว่า ในช่วง Steam บุกเบิกใหม่ๆที่แบบว่ากำลังเป็นที่นิยมไง ผมเป็นแบบอะไรนะเพิ่งจะมามีคอมตอนท้ายอ่ะ โอเคความละเอียดเกมนี้เป็นนี่ครับ สี่ร้อยแปดสิบ พี คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ชัดไหมกล้อง อ่า นี่เห็นไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องเสียงนะครับ ห้าจุดหนึ่ง เลยแล้วก็ เป็น สอง ซี เอช อ่ะ มาตรฐาน ความจำเกมก็ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ฮาร์ดดิสก์ อืม ก็ไม่เลวนะ แต่อยากรู้ตัวเกมภาษาอังกฤษไหมอะอย่างเกมอะไรนะ Call of Duty Modern Warfare สองกับผมอะ เป็นปกเป็นปกญี่ปุ่นนะ แต่ข้างในเป็นภาษาอังกฤษทั้งเกม ก็ดีครับสำหรับผมคือโอเคเลย ก็มาดูว่าเกมนี้เป็นภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ ผมอาจจะมา cast เสาร์อาทิตย์มาพากย์ตาม cutscene แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นอาจจะมา cast พุธพฤหัสแทน เนาะ อ่ะ โอเคก็สำหรับคลิปแกะกล่อง ศูนย์ศูนย์เจ็ด Blood Stone เวอร์ชัน PS สาม โซน สอง ก็ถือจบไปแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับผม